สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่สวยๆมานำเสนอนะคะ ที่แปลงนี้นะคะทำไร่ทำนาทำสวนได้ตลอดเลยค่ะ หรือท่านจะปลูกบ้านก็สามารถปลูกได้นะคะ เพราะว่าประปาไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ ที่นี่ทำนาได้3ครั้งนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ เป็นพื้นที่สูง อยู่ใกล้คลองมะขามเฒ่าค่ะ บริหารการจัดการน้ำเข้าถึงสะดวกสบายมากๆค่ะ ทำไร่ทำสวนทำนาได้เลย หรือท่านจะต้องการที่จะทำกิจการอื่นก็ได้ค่ะ ประปาไฟฟ้าเข้าถึง ห่างหมู่บ้านเพียง 50 เมตรนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราได้อากาศส่วนตัวได้อยู่โล่งๆนะคะ อากาศเดี๋ยวนี้ไปอยู่แออัดมันก็ไม่สะดวกนะคะ หากท่านต้องการบรรยากาศสวยๆ แล้วก็ยามเย็นอากาศดีๆ ที่นี่ตอบโจทย์มากๆค่ะ 15 ไร่ ไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถนนหนทางล้อมรอบเลยนะคะ ออกไปเพียง 50 เมตร ท่านก็จะเจอลาดยางใหญ่นะคะ จากตลาดร้อยปีค่ะ ห่างตลาดร้อยปี ตลาดสามชุกเพียง 7 กิโลเมตร เข้าทางโป่งแดง แล้วก็เข้าทางหนองผักนาค ทะลุตลาดร้อยปีได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการติดตามที่สวยๆแปลงต่อไปนะคะ ที่สวยๆถูกๆแบบนี้หายากแล้วนะคะ ราคา 200,000 บาท หากท่านมีทุนน้อยก็สามารถแบ่งซื้อได้นะคะ 5 ไร่ หรือว่าจะหาเพื่อนมาแชร์กันก็ได้ค่ะ 5 ไร่ 5 ไร่ 3 คนเนี่ย พอดีเลยค่ะ เพราะว่าหน้าถนนกว้างสามารถแบ่งได้นะคะ ห่างโรงเรียนบรรหาร 6 แค่ 4 กิโลเมตร แล้วก็ห่างวัดโคกหม้อเพียง 1 กิโลเมตร ห่างหมู่บ้านเพียง 50 เมตรนะคะ ที่แปลงนี้อยู่รายล้อมค่ะ ตอบโจทย์มากๆค่ะ หากท่านสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างด่วนเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ